พามารับชมนะครับ วันนี้วิธีการฟักไข่นะครับ หอยเชอรี่สีทองนะครับเผื่อพี่ๆหลาย ๆ ท่านยังไม่รู้วิธีการทำนะครับ คลิปนี้นะครับ รับรองนะครับ ได้ประโยชน์แน่นอนนะครับพี่ๆนะครับเป็นยังไงจังใดนะครับ ผมจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นเฮาก็ไป
ในการครับผม
สามสามสามมื้อเฮาสิเก็บเทื่อนึงนะครับมันจะมันจะเป็นสีนี้อยู่มันจะออกแดงๆอยู่เพราะว่าไข่เขาเพิ่งได้สามมื้อนะครับ
ครับ ครับ
อ่าเฮาจะบ่มไว้จังซี่นี่สิบอ่าเจ็ดวันถึงสิบห้าวันเนี่ยเขาจะฟักเป็นตัวนะครับ
ครับ
อันนี้คือสามมื้อแรกอันนี้คือ อ่า อ่าห่างหามื้อกับหกมื้อนี่นะครับมันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยนะครับ
อืม
อ่าอ่าหลังหลังจากนั้นเนี่ยมันก็อายุมันก็สิฮอดสิบมื้อแล้วนะครับมันก็จะมาเป็นสีนี้
ครับ
นะครับหลังจากนี้ไปแล้วมันสิออกค่ำๆเขียวๆเนี่ยมันก็จะฟักเป็นตัวฟักเป็นตัวแล้วเราก็เอาไปใส่ในอ่าง อนุบาลอ่างกะละมังก็ได้อ่างปูนก็ได้
ครับ
เตรียมอาหารไว้เขาใส่อ่างไว้ก็คือแหนแดงนะครับอ่าพืชพืชน้ำไว้ให้แล้วเราก็เอาตัวนี้ไปลง นะครับลงเสร็จแล้วก็สิบวันสิบห้าวันหรือหนึ่งเดือนก็เอาลงไปใส่บ่อดิน
อืม ครับ
นะครับ เราก็สิได้ ผลผลิตแบบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
หอยเชอรี่สีทอง
หอยเชอรี่สีทองนะครับ
ครับโอ้ บ่ยากเนาะ
บ่บ่บ่ยากครับ
ใน วิธีการเพาะ
เออถ้าเราเข้าใจ
เข้าใจนะครับ
เออถ้าเราเข้าใจเฮ็ดก็บ่ยากครับบางคนก็ว่ามันเฮ็ดยากเลี้ยงยากสาเหตุว่าเลี้ยงยากก็คือปล่อยให้น้ำเน่าเสียปล่อยให้เขาตายนะครับ
เออ
อันนั้นคือผู้บ่ศึกษาบ่หาความรู้บ่ไปถามผู้เพิ่นรู้ก่อนนะครับ
ครับ อืม
เอ่อลองผิดลองถูกในที่สุดเราก็ บ่ประสบผลสำเร็จนะครับเอออันนี้คือประสบประสบผลสำเร็จ
บ่ประสบผลสำเร็จแม่น
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเฮ็ดแบบนี้
อ๋อ
อย่าให้เขาโดนน้ำ
ครับ
นะครับอย่าให้เขาโดนฝน
อย่าให้โดนน้ำโดนฝนเด้อ
เออถ้าเออถ้าโดนน้ำโดนฝนไข่เขาสิฟอนะครับก็จะเน่าไปเลยนะครับบ่เป็นโต
นี่
นะครับก็มันดำๆแล้วเขาก็มันมันฟักออกแล้วเขาก็ไปลงบ่ออนุบาล
ครับ
ใส่บ่อปูนบ่อกะละมังนะครับที่เขาหัดเลี้ยงใหม่เขาก็ต้องใส่กะละมัง
อืม
อ่าโบกปูนก็ ขนาด แปดสิบร้อยก็แล้วแต่ผู้หาซื้อมาได้นะครับอุปกรณ์ถ้าเขามี
เนาะ
กะละมังเขาบ่อยากไปซื้อเขาก็ใส่ เขาก็ใส่กะละมังก่อนก็ได้นะครับสำคัญยิ่งก็คือหาแหนแดงเตรียมไว้บ่ก่อน
ครับๆ อ๋อ แหนแดงเด้อพี่น้อง
เออเออแหนแดงมันเป็นอาหารของเขา
นะครับผม นี่
ใหญ่เร็ว
นะครับ คลิปนี้ ก็เผื่อมีประโยชน์นะครับผม ลองเอาไปปรับใส่เบิ่ง มีประโยชน์แท้ๆครับ เพราะว่าพ่อใหญ่เราเฮ็ดมาก่อนนะครับ